สวัสดีน้องๆเด็ก 69 ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการสอบ KEPT กันค่ะ KEPT เนี่ยคือการวัดสัมฤทธิภาพทางภาษาอังกฤษ หรือว่าการวัดความสามารถทางภาษาอังกฤษ ที่จัดสอบโดยสถาบันภาษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยื่นคะแนนเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสำคัญมากๆนะคะสำหรับเด็กๆ 69 ที่ต้องการจะยื่น portfolio ในโครงการ MD02 โดยน้องๆเนี่ยจะต้องมีคะแนน KEPT ตั้งแต่ 60%ขึ้นไป และจะคิดเป็นร้อยละ 30 ของคะแนนรวมรอบ portfolio ค่ะ ซึ่งข้อสอบ KEPT เนี่ยมีทั้งหมด 100 ข้อค่ะ และแบ่งออกเป็น 4 part part ที่ 1 คือ part listening จะมีเวลาทำ 30 นาที ส่วน part อื่นๆ อย่างเช่น part reading part structure part vocab จะมีเวลาทำด้วยกัน 2 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ และการจัดสอบ KEPT นะคะ ตามปฏิทินรอบสอบ KEPT ตามปี 2568 จะมีการจัดสอบครั้งแรกวันที่ 27 เมษายน 2568 และมีการจัดสอบอีก 4 รอบ ทั้งนี้น้องๆ อย่าลืมติดตามประกาศการจัดสอบจากทางศูนย์สอบอีกทีนะคะ